อันนี้คือชิวาว่านะคะ อย่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบางแก้วนะ หนูคือชิวาว่าแต่หนูจะตัวใหญ่ๆ <laughs> น่าสงสาร เกิดมาเป็นชิวาว่าตัวใหญ่นะลูก อย่าเลีย เลียทำไม ฮะ หนูเลียทำไมคะ ว้าย นอนก็นอนสูงเลยเนี่ย นอนบนหมอนเลย ไม่นอนธรรมดาก็นอนไม่ได้ นอนไม่เป็น <laughs> เฮ้ย